สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จะเป็น Shorts กันลืมนะครับ Shorts ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดถึงคลิปสั้นๆนะครับเข้าใจง่ายนะครับกระทัดรัดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าสมาชิกนะครับ FC ทักไลน์ผมมานะครับอยากทราบถึง ความยาวความสั้นของท่อรังเพลิงนะครับที่เราทำงาน DIY Pvcgas ครับว่าความยาวกับความสั้นของแต่ละท่อนะครับความแรงมันเท่ากันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับแล้วน้องๆอยากจะรู้ว่าที่ผมทำทุกวันนี้ครับท่อรังเพลิงห้องเผาไหม้นะครับที่ผมทำทุกวันนี้ท่อ1นิ้วผมทำกี่ขนาดนะครับแต่ละขนาดความแรงมันเท่ากันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมจะมีคำตอบไปกับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้กับ Shorts กันลืมนะครับเพื่อนๆครับอ้างอิงจากที่ผมเคยทำคลิปมาครั้งก่อนและกันนะครับเพื่อนๆครับว่าท่อรังเพลิงทุกวันนี้ที่เราทำอยู่ก็มีท่อ1นิ้วนะครับท่อนิ้ว2นะครับท่อนิ้วครึ่งแล้วก็ท่อ2นิ้วมันจะมีทั้งหมด4ขนาดที่เรานิยมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่อนาคตข้างหน้านะครับต่อไปอาจจะมีท่อนะครับนะอาจจะมีท่อ6หุนนะครับนะหรือว่าท่อ4หุนก็ได้ในอนาคตข้างหน้าสำหรับที่ใช้กับงาน DIY Pvcgas ที่เป็นปืนสั้น อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับเพื่อนๆครับก็ตามที่ผมพูดถึงว่า4อย่างนะครับ4ขนาดที่ตามคือ1นิ้วนิ้ว2นิ้วครึ่งแล้วก็ท่อ2นิ้วนะครับเพื่อนๆครับท่อ1นิ้วนะครับจะไปสู้ความแรงของท่อนิ้ว2ไม่ได้นะครับท่อนิ้ว2จะไปสู้ความแรงของท่อนิ้วครึ่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ท่อนิ้วครึ่งไปสู้ความแรงของท่อ2นิ้วไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับก็มันอยู่ลักษณะของท่อเล็กท่อใหญ่นะครับยิ่งเล็กนะครับความแรงยิ่งน้อยลงนะครับไอ้แรงที่สุดก็คือท่อ2นิ้วจะแรงที่สุดนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าท่อแต่ละท่อนะครับมันเหมาะสมกับใช้ลูกขนาดเท่าไหร่ผมก็ทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆก็ไปย้อนดูแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆสมาชิกถามผมมาว่านะครับถ้าของผมที่ผมทำมันมีกี่ขนาดนะครับเพื่อนๆครับของผมใช้ท่อ1นิ้วความหนาท่อนิ้วครึ่งนะครับท่อนิ้วครึ่งความหนาอยู่ที่ 13.5 ผมใช้ทั้งหมด5ขนาดนะครับเพื่อนๆครับขนาดที่1นะครับขนาดที่1 20 เซนนะครับความยาว 20 เซนขนาดที่ 2 ความยาวอยู่ที่ 25 เซน ขนาดที่ 3 ความยาวอยู่ที่ 30 เซนขนาดที่ 4 นะครับความยาวอยู่ที่ 35 เซนแล้วก็ขนาดที่ 5 นะครับความยาวอยู่ที่ 40 เซนนะครับทั้งหมดของผมมี 5 ขนาดนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้แต่ละขนาดผมก็ทำคลิปไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่10 40 เซน 35 เซน 30 เซน 25 เซนแล้วก็ 20 เซนทุกวันนี้ที่ผมมาทำ20 เซนนะครับความแรงนะครับเพื่อนๆครับ ความแรงแรงที่สุดก็คือ 40 เซนครับมันจะแรงที่สุดนะครับลดลงมาก็คือ 35 เซนลดลงมาก็คือ 30 เซนลดลงมาก็คือ 25 เซนและลดลงมาก็คือ 20 เซนความแรงครับ20 เซนความแรงจะน้อยกว่านะครับถ้าไอแรงที่สุดในท่อนิ้วครึ่งนะครับความยาวอยู่ที่ 40 เซนจะแรงที่สุดนะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ 2 ชั้นมันก็ยิ่งจะแรงไปอีกนะครับเพื่อนๆครับก็ไม่ใช่ว่า 20 เซนแล้วมันไม่แรงนะครับเพื่อนๆครับมันก็แรงครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเรากับลูกด้วย เพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่เคยติดตามผมมาแล้วนะครับ ลำยิ่งยาวครับ เรามันก็ยิ่งยาวนะครับพอลำพอท่อรังเพลิงมันสั้นนะครับ ขนาดของเราที่เราใช้เราลำกระสุนนะครับมันต้องลดย่นระยะลงมานะครับมันไม่ใช่ว่าจะยาวเท่ากับความยาวของ ท่อรังเพลิงที่ใช้ 40 เซนครับ ท่อรังเพลิงยิ่งสั้นครับ ความยาวของเรามันก็ยิ่งลดน้อยลงนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าท่อรังเพลิงครับหรือว่าห้องเผาไหม้มันสั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้เราที่ยาวนะครับลูกมันจะพุ่งไม่ไกลมันจะล้านะครับเพื่อนพี่ครับก็เพื่อนสมาชิกคงเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรา ท่อรังเพลิงยาวนะครับท่อรังเพลิงมันยาวแต่เราไปใช้เราสั้นนะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกันครับลูกมันพุ่งไม่ไกลมันปลิวไปซ้ายไปขวาเพื่อนสมาชิกคงจะเข้าใจแล้วครับคลิปที่ผมทำไปแล้วว่า ขนาดท่อรังเพลิงขนาดเท่าไหร่ใช้ลูกขนาดเท่าไหร่ความยาวความสั้นขนาดเท่าไหร่ผมเคยทำคลิปไปเพื่อนสมาชิกแล้วนะครับก็ย้อนดูคลิปหลังๆก็แล้วกันนะครับนะเน้นย้ำนะครับว่าท่อรังเพลิงยิ่งสั้นนะครับความแรงยิ่งลดน้อยลงนะครับเพื่อนๆครับถ้าท่อรังเพลิงยิ่งยาวนะครับความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นสาเหตุเป็นเพราะว่าถ้าท่อรังเพลิงยิ่งยาวครับความแก๊สที่เราฉีดเข้าไปเกะกะ ในห้องเผาไหม้ครับ ยิ่งยาวนะครับมันก็ยิ่งเก็บแก๊สได้เยอะครับการจุดเผาไหม้การจุดระเบิดนะครับมันก็ทำให้มันแรงส่งผลให้ลูกที่พุ่งออกไปมันได้แรงนะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเกิดว่าท่อสั้นนะครับท่อรังเพลิงสั้นนะครับแก๊สที่เราฉีดออกไปครับมันฉีดแค่นิดเดียวครับทำให้ความแรงมันลดน้อยลงนะครับแต่ผมเน้นย้ำแล้วว่าสูตรของผมผมไม่นิยมใช้ไอ้ทำมันแรงครับเพื่อนๆครับผมเน้นยิงไกลมากกว่า เน้น หวังผลระยะไกลมากกว่านะครับสั้นยาวไม่เกี่ยวนะครับแต่ของผมหวังผลได้ไกลนะครับเพิ่มที่ครับก็หลายเซตหลายอย่างครับผมเคยทำแล้วว่าที่ผมทำครับคือระยะหวังผลของผมอยู่ที่69บวกลบนะครับเพิ่มที่ครับแล้วก็ ยิงไกลอยู่ที่109นะครับก็เพื่อนๆสมาชิกก็เคยติดตามกับผมผมก็แนะนำ ก็เคยทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับคลิปนี้เป็นจดกันลืมครับ ท่อยิ่งยาวนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแรงครับท่อยิ่งสั้นยิ่งเล็กครับความแรงก็จะลดน้อยลงครับตามปริมาตรการเก็บการฉีดแก๊สเก็บแก๊สนะครับยิ่งสั้นครับแก๊สเก็บแก๊สได้น้อยครับความแรงมันก็ลดน้อยลงยิ่งยาวยิ่งโตนะครับเก็บแก๊สได้เยอะ นะครับแรงดันจากแก๊สมันก็จะเยอะทำให้มันแรงนะครับนี่ครับคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูกลุ่มแล้วคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกับงบน้อย Impact M4 นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับราคาก็ประมาณ10ใบแดงต้นๆนะครับเพื่อนๆครับประมาณแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกเผื่อบ้านไทยท่านใดสนใจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ